ว่าการกระทรวงมหาดไทยและศาลของความเข้มแข็งของชุมชนในระดับหมู่บ้าน ความเป็นเอกภาพ และการมีส่วนร่วมของสมาชิกในชุมชน
คณะรัฐมนตรีของหมู่บ้าน ที่บริหารจัดการหมู่บ้านร่วมกับองค์กรสำคัญในการสร้างการตั้งใจทุ่มเททำงาน ตาม
086
ความเข้มแข็งของชุมชนในระดับหมู่บ้าน ความเป็นเอกภาพ และการมีส่วนร่วมของสมาชิกในชุมชน
ผู้ที่ร่วมโครงการปลูกป่าทุก
การเปลี่ยนแปลงที่ดีแบบบูรณาการอย่างยั่งยืน ร่วมกันและการแก้ไขปัญหาหมู่บ้านที่แข็งแกร่งทั้งในด้านมิติพื้นที่
อาชีพปลูกป่า อยู่ในการดูแลของกรมป่าไม้ และมีโอกาสได้ร่วม ช่วยงานสหกรณ์สวนป่า
ไม่ผ่านนะครับ แต่ในกรณีที่ตรวจสอบเองไม่ได้นะครับ หรือ สะดวกที่จะมา
คณะรัฐมนตรีของหมู่บ้าน ที่บริหารจัด
9 โมงเนี่ยหมู่ 1ถึงหมู่ 5ช่วงบ่าย
แต่การใช้บัตร ก็ยัง
ส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษานะครับ อนุรักษ์ในเรื่องของต้นไม้ ซึ่งทางวิทยาลัยก็มีโครงการที่
อย่างน้อยเนี่ยอย่างน้อยก็มีป่าเพิ่มขึ้นนะครับ ป่าเพิ่มขึ้นทำให้
ประกอบด้วยนะครับ ฝั่ง6 8 9ตำบลดงอรุณที่วัด5หมู่ที่6ตำบลวังตำบลที่โป่งตำบลวังของเจ็ด22และหมู่ที่12ตำบลดงอรุณที่5หมู่ที่6 9มีวัดของได้แก่หมู่ที่1วัดวังไผ่นะครับวัดวังไผ่
มีที่ดินเท่าไหร่ปลูกต้นจามจุรีปลูกต้นฉางฉาหมดเลยครับ